ตอนนี้ก็เข้าไปหมดแล้วเนาะ นี่เนาะ มันจะเป็นตุ่มแบบนี้ นี่ แล้วเนาะ งามขนาดเขานี่เนาะ นี่ ดีแต่บ่มีหญ้าหลายปานใดเนาะ ปีนี้ เอาเขาอันเด้อ เออ เอาอันเด้อเมื่อ
ช่วยบ่ได้เอามาให้
ตัวนกยางเนาะจ้อยบ่แม่
เออจ้อย
โอ้ป้าบ่แม่ บักกะลายบ่มึงแม่ มาห้างเบ็ดสิเนาะ
ห้างมองพัดบ่ถือ
เออ ห้าง
สบาย
สบายดี สบายดีกันเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับ
น้องบอม
และน้องยูเนาะ มาพบกับช่องน้องแฟดบอมยู มื้อนี้เฮาสองคนจะไปค้างเหมือนเดิมเนาะ โดยที่มีอุปกรณ์ อุ้ย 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 อุปกรณ์เฮาก่อน นี่ <laughs> โห คือเลยบ่ <laughs> คือเริ่ม
คือฟันเลย เหมือนฟันเลยนะคะ
ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวเขาจะรู้ <laughs> นี่เฮาเนาะ เอามีแวกเนาะ เฮาเทื่อเฮาสิไปเสียหญ้า สวนหญ้าอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น มื้อนี้พวกเฮาสิพากันไปเสียหญ้าอยู่สวนอ้อยเนาะ แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งตรงงัวพร้อมเนาะ หลายๆ คนเพิ่น
เพิ่นถามมา
ว่า งัวตัวน้อยหั้นเป็นจั่งใดเนาะ อันระหว่างระยะระหว่างหนึ่งแม่นงัวบ่สบายเนาะทุกคน
เดี๋ยวนี้ แม่น
ตัวน้อยหั้นก็บ่สบายคือกัน ก็เลยว่าเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้แม่นล้มป่วยหนัก
ล้มป่วยหนัก
ต่อ แล้วอีพ่ออีแม่เพิ่นก็นำหน้าไปก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นต้องเอานมไปให้กินอีก เพราะว่ามันกินหญ้าบ่ได้ เพราะว่าป่วยหนักแฮง ละช่วงนี้มันก็อิหยังเขาเอิ้นว่าปลอดภัยขึ้นหลายเติบแล้วเนาะ
ช่วง เขาเอิ้นว่าช่วง
เออ ช่วงจากอาการที่ป่วยหลายเติบ แล้วอีพ่อกับอีแม่ก็ไปเอายาไปปัว แล้วก็เอานมไปให้กินเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สินำไปหาอีพ่ออีแม่
โดยที่เอาแวกไปเสียหญ้าพร้อมเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆ เนาะทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนหญ้าของเฮาพร้อมเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกของบอมกับยูแด่ มื้อนี้สิเฮ็ดเวียกหยังแด่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างเด้อ
โอ้ ฉันก็ต้องไป
ฮ่า ฮ้องม่วนใช่บอม
เขาจะต้องไป
บอม เขาจับเธอได้ เธอฮ้องเพลงม่วนเกินไป
อีพ่อละบ่เสียให้กูได้ อีพ่อละบ่เอาอันนั้นมา มึงสิซับได้ปะ
โอเคอยู่
มึงลองฮ้องกับกูเบิ่งแม่ มันคนสิแข่งฮ้องม่วนกัน
ย้านติดลิขสิทธิ์นะ หันฮ้องเพลงนี้ นี่เนาะ บรรยากาศวันนี้โคตรดีเลยทุกคน แบบว่าสิเศร้าก็บ่เศร้าเนาะ เนาะ สิสวยก็บ่สวย สิฝนก็บ่ฝน สิแดดก็บ่แดดเนาะ เออ มากาละ
อย่างอ้ายนี่หว่า
บ่ฮู้ดิ นี่เนาะ
หรือว่าเพิ่นเอาตุคุณว่ามาซื้อ
หรือเพิ่นขอซื้อเนาะ
เนาะ กินว่า
งามก็ ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างเนาะ ตอนนี้ ทางกะสิ เส้นทางกะสิเส้นทางเหมือนเดิมเนาะ เปื้อนๆ เหมือนเดิมแบบนี้ เว้ายาวยืดยาวกระแจอยู่นำตัวเอง คือก็จะลืมคิว <laughs> อันนี้เฮาก็มาฮอดข้างแล้วเนาะ อีพ่อกับอีแม่กันย่างทานนี่แหละ ลูกสาวสองคนก็ย่างยบๆๆๆ อยู่ <laughs> บึงตัวงัวนี่ว่าจะได้ยินเสียงเขาเนาะมันยืนต้อนรับเขาอยู่นี่ละ เห็นเด้อแม่มาได้
ไป นะส่งแล้วเอาไป
เอาไหม
เอามาจ้อย มาสิจับเพื่ออันนี้นะ นะแม่ เห็นบ่ปอมเข้าหูซื้อเขาแล้วเห็นบ่อย่าไปห้องซื้อจริงนะ <laughs> ตอนนี้เขาสิเอานมให้ตัวงัวน้อยกินก่อนเนาะ นมแล้วก็สิเอายา ทาให้ตัวงัวก่อนเพราะว่ามันเป็นตุ่ม ตอนนี้ก็เสาหลายเติบแล้วเนาะแต่ละตัวก็โอ้ตอนนั้นอันตรายทุกคนเห็นแล้วเป็นตาย้าน
ตอนที่น้องแฝดไปซักยา
แม่ เห็นแล้วเป็นตาย้านสุดๆเลย ไปไปอันนี้คือบรรยากาศอยู่ข้างของเฮาเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ บรรยากาศอยู่ข้างเฮา ทุกคนอย่าว่าเราทะเลาะกันนะคะเราพูดเสียงดัง <laughs> อย่าฟ้าวไล่ตัวนี้ไปก่อน เฮ้ย ไปบักลานะนี่มันจะเป็นตุ่มแบบนี้เนาะ ไปไปไปบักลานะ นาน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  ฟังความบอกนานนานนาน ไปไปไป อยู่ นี่เห็นบ่ มันเห็นเฮามันกระยานแล้วนะพอสิชาลัดหน้ามันเลย ไปไป ไปไป ตอนนี้ก็เข้าไปหมดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ตัวเดียวบ่อยากเอาเข้าเพราะว่าตัวนั้นมันบ่เป็นตุ่มปานใดละ
เอาของมาของ
บ่เอาเข้า เอาทงไปอัดเมียนบัดนี้เฮาก็สิไปยาตุ่มมันเนาะโอ้ยตัวเดียวก็ไปตา หูซ่านได้ตุ่ม มันเป็นตุ่มออกมาแล้วมันแตกแตกแล้วเป็น หูอยู่เลย นี่เนาะมันจะเป็นตุ่มแบบนี้นี่ เป็นเฮงกว่าหมู่เป็นสามตัวดีเนาะเป็นเฮงกว่าหมู่ และแต่ละตัวก็ยักเสาไปหน่อยนึงละแต่สามตัวนี้จะบ่ทันเสาปานใด
อีนี่นะ
ดึง
มัดมัด ดึงมาโอ้เกือบฟาดหัว
เดี๋ยวเราขอตัวยาตัวงัวก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนยาแล้ว
เนาะมันบ่กินมื้อวานนี่ยังบ่พอ
นี่ดูดอันนี้ เอามันแง่นคอเฮงพุตตี้ อืนอยู่แต่เกือกเกือก
ไม่ยากนะ
มันยานอีพอยาอยู่พุ่น
ได้หนึ่ง
นี่เนาะพอกี้ก็เอาขี้มันใส่เพื่อบ่ให้มันเลียขาตัวเองเนาะแล้วก็ฉีดยาใส่
อีละว่าแง่หัวมากินแล้วถึงแม่ขาด พอมันจะเบิ่งอีดำน่ะ อีห้าดำน่ะ
เพราะมันบาดอยู่แถวนั้นเฮงเนาะ ก็เลยเอาขี้งัวใส่
นั่น มันจะกินเหนียวพอมัน
<laughs>
นี่เนาะทุกคน หลังจากที่เฮาหยาตรงหัวแล้วแล้วเฮาก็สิมุ่งหน้าไปเสียหญ้าฝนก็ตกเนาะ สูง ฝนก็ตก หญ้าก็สิเป็นตาเสียตอนนี้เดินทางสิไปเสียหญ้าตู ที่น้องแฟดเคยเสียตอนนั้นเนาะเคยเสียหญ้าให้ตัวงัวเดี๋ยวนี้เฮาสิไปเบิ่งกันว่าสีเขียวส่ำใดเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พูน พอแม่ ย่างไปพูนท่าแล้วเนาะ บรรยากาศตอนนี้คือว่าฝนพอดีแบบฝอยๆนี่ ก็จะประมาณนี้ น้องบอมกับพวมย่างมา เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะพูน ส่วนยาไอ้นี่เห็นอีพ่อปล่อยตัวหัวเข้าไปเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขังไว้คือเก่าแล้วคือยาปรุงก่อน แล้วเราสิไปเสียอยู่กองตัวนั้นพุ่น ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดนี่แล้วเนาะนี่เนาะ กักสิขึ้นงามอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ งามแล้วเนาะตอนนี้ หญ้าไอ้ตัวที่เราปลูกตอนนั้นงามแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมาเสียเอาหญ้าแพทย์ออกเนาะเอ้ยหญ้าพันธุ์ออกเพราะว่าหญ้าอันน้อยๆกับบุซูมีหลายจะมีอยู่เป็นหญ้าแพทย์หญ้าพันธุ์แบบนี้เนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเสียหญ้าก่อน โอ้ ถือว่าหญ้ามื้อนี้บาดค่ะ ถือว่าหญ้ามื้อนี้ก็สูงเติบเนาะ แถวนี้เนาะบอนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งกัน <laughs> มันก็สิมีไอออกที่ยาวๆและไอตัวที่พวมออกกันยังมี จะเสียแบบนี้ แวกเขาดิ
เอาส่วนมาขุด ตับอันนี้มันอยู่เลิก
แม่นเด้อ แป๊บอ๋อมักเนี่ยควงนี่อันตรายเป็นตะยาน เนาะเสียแบบนี้ อันนี้จะเป็นแวก เว้ยอันจะเป็นแวกก่อนนะพ่อเนาะอันนี้เนาะ
จ้า
จ้าเนาะ ลงแวกจะเป็นแนวนี้เนาะ จะเป็นแนวนี้แวกนะ เป็นแนวนี้แวกอันนี้นะส่วนแม่ก็เสียด้านนี้ อันนี้ฮันโว้เกือบคากุด อันนี้จะเป็นเสียหญ้าน้อยอันนี้ฝนกระตกอีกเนาะ ตอนนี้ ไอเดิมอีเมียบอกเขาขุส่วนมาขุด แป๊บ
อยู่ที่เด้อก็บ่ความพออดทน ลุกมา พ่อแม่ตายพ่อแม่ละบอกว่าเฮ้อลูกหันไป เอาพ่อเอาแม่หามไปไหว้ให้บ่อยู่ภูพุ่นเด้อ
มันเป็นแล้วก็
แนวเด้อก็ย่าเฮอไปหามไหว้อยู่ภูพุ่นลูกเอ้ย หามพ่อหามแม่ขึ้นสูงเท่าเด้อแฮงดี และ ลูกเพอหัน กกกับผัวเมียลูกชายกกหันโอ้ย หามไปตายเด้อ เขาก็อยู่เพียงเอะ บ่มีผู้เด้อ ที่ขึ้นภูน่ะบ่หาม บ่หามก็ยาลูกเพอล่าหัน กับลูกชายหันโกดหามขึ้นภูพุ่น หามสูงเท่าเด้อแฮงดี สุดท้ายหามขึ้นเมื่อหามขึ้นเมื่อซัวว่าฮอดสูงแล้วก็ ตาย เลื่อมยามนี้ยามอีก
เออผู้ป่นนะ
จะเป็นทอนคำ ลูกเคยล่าลูกเคยล่า
เนาะลูกเคยล่าแล้วก็ลูกเพอล่าส่วนลายได้มุมได้มั่ง
ก็สิแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังบ่แล้วอีก <laughs> โอ้ยเจ้ เมาเลยดิเมาสุเสะสุสะละ นี่คือเสียได้ประมาณสักนี้เนาะทุกคนหญ้าหกหลายตัวอยู่ฟากนี่เนาะถ้าจะเป็นแบบอีโพหันบ่หกปานใดแล้วก็สิเสียได้หลายเนาะนั่น แม่นไอ้สุดแล้วนี่เฮาบ่ได้เสียเฮาอันนั้น ขาเวียกเฮาก็บ่ได้เสียเลย ไอ้นี่อีพ่อเสียได้หลายเติบแล้วเนาะไอ้นี่เนาะนี่พุ่นเสียแต่จำพึ่งพุ่นมาพี่ น้องบอมกับน้องยูและอีแม่เสียยา แพทย์ว่าแม่เขาเอิ้นว่า ยาแพทย์เนาะ คือแบบยาเอาให้ตัวงัวตัวควายกินอะไรเนาะทุกคนมันแบบไปเป็นเครือ ไปเลยเขาก็ต้องว่าเสียไอ้นั่นก่อนเนาะแต่คืออีโพเสียอันนี้ได้หลายเติบนี่ ฮ้อน ทั้งฝนทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ นี่เนาะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วยังบ่แล้วเนาะแต่ว่า มันสวยเฮงละ1 โมงตอนบ่ายแล้วเนาะหิวข้าวเนาะทุกคนนี่ได้บักกะหลายนะนี่ได้พี่ ลงมานี่ เดี๋ยวกะมือต่อมาเฮาก็สิมาเอาฟากนี้ต่อนี่ โอ้ ฮ้อนนะคะทุกคน ฮ้อนมากๆ <laughs> ร้อนเขาว่าฮ้อนมากๆ กะคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูกะมาเสียหญ้าแล้วก็มายาตรงงัวพร้อมเนาะทุกคน เดี๋ยวกะสิพากันไปอีเมกับน้องบอมก็พากันไปล้าง ส่วนกับล้างแวกเนาะ ขี้ดินติดหลายโพดเดี๋ยวเราก็สิกลับเมื่อไปเอาเข้าไปส่งพี่ชายเนาะทุกคนเดี๋ยวไปปึ้งนาเนาะเพราะว่าพี่ชายบ่มานำก็เพราะว่าพี่ชายไปตัดหญ้าอยู่นาไปตัดหญ้าคันนา แล้วเรามา4 คนแล้วอย่างน้อยนี่สิเอาเข้าไปนำไปหาพี่ชายเลยไปบึ้งว่าพี่ชายสิตัดได้หลายส่ำใดหน้านาก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นาอีกครั้งเด้อ
บ๊ายบาย
ยังบ่ไหวยังบ่ทันได้ไปนา นี่ตอนนี้เรามาฮอดนาแล้วเนาะ งามขนาดเขานี่เนาะนี่ ดีแต่บ่มีหญ้าหลายปานใดเนาะปีนี้ <laughs> ตัดภาพมานาอันนี้ <laughs> อันนี้บ่แม่นนาเฮาเนาะแต่ว่าเฮาเอ็ดเสื้อนาเพิ่นเลยว่ามีหญ้า พี่ชายก็ตัดหน้าตัดหญ้าได้เยอะแล้ว อีกหน่อยหนึงเนาะเอาเขามาส่งเพิ่น เขาล้วนๆ <laughs> บ่แม่นเด้อเขาล้วนๆ ตอนนี้ย่าง มาหา โอ้ ป้อบึงน้ำป้อ ถือว่า หน้าเฮาก็งามเติบเนาะบ่เนาะเพิ่งไหม ป้าไอ้นี่เฮงบ่ว่าย่างขึ้นไปเฮิงใช่ไหม
คนงามดำก็งามเนาะ
เห็นได้ ไหวได้บ่มนักก็บ่มหังหิ้วข้าวหิ้วน้ำอยู่ ตัวเองละมีแต่แบกไหมบ่เอาอันใดช่วยหมู่เลย ป้าเข้าบนนี้เคี้ยวให้เคี้ยวว่าเนาะบ่เนาะ
ปะเมืองเด้
จนว่าตึบเพตึบว่าเลย
ฮู้ว่าบ่ดีเคียวอีพ่อลงมาดำตัว
<laughs> ฟุ้มเอาฟุ้มเอา
น้ำเมืองมาหลายเนาะ
มาสะหัวเนาะ
คำสัญญา
นี่ ประมาณนี้ คักก็
รักแท้บ่มียาเออ
เนาะ
หนา
ขนาดนี้บ่มีหญ้าคัก แต่ว่าทุกคนอาจสิถามเนาะคือว่าบ่เห็นมาห้างหมองอยู่มาห้างเบ็ดอยู่นามันบ่สู้มีเนาะนาน้องแฟด บ่สู้มีปลามักขึ้นมาปานใดคันสิขึ้นได้แม่นห้วยอยู่ห้วยพุ่นเนาะอยู่ห้วยพุ่น
ทุกอย่าง
เอาเข้าอันเด้อเอาอันเด้อเมื่อ
ตัวเดียวมาให้ นึกว่าเจ้าสิใช้ให้อยู่แล้วเขาก็บอก
<laughs> โอ้ตัดหญ้าได้แล้วเนาะ ยังอีกด้านนี่วะ
7,000 7,000 ติดนี่ ติดนี่3 ปีก็ไม่ได้แบบนี้
เอาเขา ฮ้อน โอเคเนาะ โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องยูก็เอาข้าวมาส่งพี่สายโอ้ตัวนกยางเนาะจอยบ่แม่
เออจอย
โอ้ป้าบ่แม่บักกะลายบ่มึงแม่
โบแมนจอย
ตุยใช่ไหมโอ้บ่แม่อยู่นำตุมันโตอันตัวงวดผู้ตู้นะทุกคนอยู่นั่นน่ะ มาห้างเบ็ดสิเนาะ
ห้างมองพัดบุทึก
ห้างหมอผัดบุทือห้างมึงแม่โอ้ยจับตัวงัวพ่อมึงแม่อยู่ดิมึงสลางเอ้ยตัวงัวลายเนาะ
คนนี้ก็เป็น
โอ้เดี๋ยวมึงแม่มึงแม่มึงมันบินไหม ป้อลายขนาด
บินมาพี่นะ หัดยามนี่ยามนกดิ
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องยูกับชิคอลาทุกคนไปก่อนเนาะ
เอานี่มาให้เจ้าวะ
ด้วยบรรยากาศมื้อนี้พามาเลาะสมนาแล้วก็ไปเสียหญ้านาแล้วก็ไปยาตรงหัวเนาะ
แล้วเราฟัง
คลิปนี้กับชิคอลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด subscribe
ไก่ก็ติดตามให้น้องแฟดบังโจ
เป็น หุ่นได้ หุ่นนะเดี๋ยวอันนี้ กินข้าวแซ่บๆหุ่นได้ <laughs> เขาก็จิเมื่อไปกินข้าวน้ำอีแม่เนาะเพราะว่าเอาข้าวมาเฮ็ดแต่พี่สายไม่ได้เอามาเผื่อคลิปนี้สิลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย